แก่แล้ว วันที่ต้องยอมรับว่าลูกก็ลำบาก ความเจ็บบางอย่างไม่ได้มาจากร่างกาย แต่มาจากวันที่เราเริ่มเห็นว่า ลูกไม่ได้สบายอย่างที่เราคิด หลายคนใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตด้วยความเชื่อหนึ่งเดียวว่า อย่างน้อยที่สุด ลูกต้องมีชีวิตดีกว่าเรา เราทน เราอด เราเหนื่อย เพื่อเขาไม่ต้องลำบากเหมือนเรา และเมื่อถึงวัยเกษียณ ในใจลึกๆ เราก็หวังว่าเขาน่าจะพอไหวแล้ว แต่ความจริงที่ค่อยๆ ปรากฏกลับไม่เป็นแบบนั้น ลูกทำงานแต่เงินไม่พอ ลูกมีตำแหน่งแต่ไม่มีความมั่นคง ลูกดูเหมือนมีทุกอย่าง แต่ในใจเขาเต็มไปด้วยความกดดัน โลกของลูกไม่เหมือนโลกของเรา สมัยเราทำงานหนึ่งที่อยู่ได้ทั้งชีวิต เงินเดือนน้อย แต่ค่าครองชีพต่ำ สมัยของลูกเปลี่ยนงานบ่อย แข่งขันสูง ค่าครองชีพแพง และความผิดพลาดไม่มีพื้นที่ให้ลองใหม่มากนัก แก่แล้ว วันที่เรายอมรับว่าลูกก็ลำบาก มันทำให้ใจเราแตกสลายเงียบๆ เพราะนั่นหมายความว่าสิ่งที่เราฝันไว้อาจไม่เกิดขึ้น ความฝันว่าลูกจะมั่นคง ลูกจะดูแลเราได้ ลูกจะไม่ต้องดิ้นรนเหมือนเรา มันไม่ได้ผิดที่เราฝันแบบนั้น แต่การยึดฝันนั้นไว้ทั้งที่โลกเปลี่ยนไปแล้วต่างหากที่ทำให้เราเจ็บ หลายคนพอเห็นลูกลำบากกลับไม่ยอมรับ แต่เลือกตำหนิแทน บอกว่าลูกใช้เงินไม่เป็น บอกว่าลูกเลือกชีวิตผิด บอกว่าถ้าเป็นสมัยเราจะไม่เป็นแบบนี้ คำพูดเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ลูกเข้มแข็งขึ้น แต่ทำให้เขารู้สึกว่า แม้แต่พ่อแม่ก็ไม่เข้าใจ และในขณะเดียวกัน คนแก่เองก็เจ็บ เพราะลึกๆเราอยากช่วย แต่อาจช่วยไม่ได้ อยากปลอบ แต่ไม่รู้จะปลอบยังไง อยากพึ่ง แต่รู้ว่าพึ่งไม่ได้ ความรู้สึกแบบนี้ทำให้คนแก่จำนวนมากเลือกเก็บเงียบ ไม่พูด ไม่ถาม ไม่ขอ แต่ในใจเต็มไปด้วยความกังวล ความห่วง และความกลัว กลัวว่าลูกจะพัง กลัวว่าวันหนึ่งเราจะต้องพึ่งเขา ทั้งที่เขายังเอาตัวไม่รอด แก่แล้ว การยอมรับว่าลูกก็ลำบาก ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการมองความจริงโดยไม่หลอกตัวเอง ในทางสัจธรรม ไม่มีใครมีหน้าที่ต้องแบกชีวิตใครตลอดไป แม้แต่ลูกก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นหลักประกันของพ่อแม่ เมื่อเราเข้าใจตรงนี้ ใจจะเริ่มเบาลง เราเลิกคาดหวังว่าเขาต้องพร้อม เลิกเปรียบเทียบกับบ้านอื่น เลิกใช้ชีวิตลูกเป็นที่รองรับความกลัวของเรา แทนที่จะถามว่าเมื่อไหร่จะรวย เราเริ่มถามว่าเหนื่อยไหม แทนที่จะสอน เราเริ่มฟัง แทนที่จะตัดสิน เราเริ่มเข้าใจ ความสัมพันธ์ระหว่างคนแก่กับลูก ไม่ควรเป็นสนามสอบว่าใครประสบความสำเร็จมากกว่า แต่ควรเป็นพื้นที่ที่ต่างคนต่างได้พักใจ แก่แล้ว วันที่เรายอมรับว่าลูกก็ลำบาก เราอาจไม่ได้อะไรเพิ่ม แต่เราจะเสียความคาดหวังที่เคยทำร้ายใจ และนั่นคือกำไรที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราไม่กดดัน ลูกจะกล้าพูด เมื่อเราไม่ตำหนิ ลูกจะกล้ากลับมา เงินอาจยังไม่พอ ชีวิตอาจยังไม่มั่นคง แต่ความสัมพันธ์จะไม่พัง ในบั้นปลายชีวิต สิ่งที่คนแก่ต้องการ ไม่ใช่ลูกที่รวย แต่คือลูกที่ยังอยากนั่งคุยด้วย ยังโทรหา ยังไม่หลบหน้า ยังไม่รู้สึกผิดทุกครั้งที่เจอเรา การยอมรับว่าลูกก็ลำบาก ไม่ใช่การลดคุณค่าของเขา แต่เป็นการให้พื้นที่ให้เขาเป็นมนุษย์ที่เหนื่อยได้ พลาดได้ และยังมีบ้านให้กลับมา แก่แล้ว ถ้าเรายังมีแรงใจพอ บทบาทสุดท้ายที่งดงามที่สุด ไม่ใช่การเป็นพ่อแม่ที่ถูกเสมอ แต่คือการเป็นพ่อแม่ที่เข้าใจโลกใหม่ แม้ตัวเองจะไม่ได้อยู่ในโลกนั้นแล้ว